ดีครับ ตอนนี้มาถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ นาริตะมาน้ำดีกระเป๋าเพื่อนพี่น้อง อันนี้กระเป๋าคุณพ่อ อันนี้กระเป๋านาริตะ นาริตะวันหยุดนะครับผมติดตามคุณพ่อไปออกคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมไปติดตามติดหลังเวที แต่ว่าจะขึ้นเวทีไหมก็เรื่องอารมณ์ของเขาแล้วแต่เขาถ้าเขาอยากขึ้นไปหาคุณพ่อก็ขึ้นได้นะครับผมซึ่งพรุ่งนี้เรามีงานอยู่ที่โตโยต้าบึงกาฬนะครับ
หนองคาย ไปที่บึงกาฬอยู่
เราไปที่โตโยต้าหนองคาย ไม่เราไปทั้งสองสาขา
พูดอีกร้อยโลคุณ ไปแม่
สงสัยมีอะไรให้เราไปแต่บึงกาฬเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้โตโยต้าหนองคาย
อ๋อ นี่ไงบึงกาฬ
โอ้ พรุ่งนี้โตโยต้าหนองคายนะครับเปลี่ยนมุกพี่น้องเปลี่ยนมุก
อืมอืมอืม
โตโยต้าหนองคายนาริตะก็มาด้วย นี่นะครับบ้านเหลี่ยมต้องหัวตั้งมานอกพี่น้องจะได้จิกู้ห่มผืนอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะกู้ผ้าห่มให้ห่มอยู่นะครับ อาบมาน้ำพออาบมาน้ำพอ บ้านในใส่แพมเพิร์ดแต่นี่เพราะว่า บรัวสิเงียวบอกเรื่องไหนอย่าหาขวบแล้วไหม วันหยุดวันนี้มาที่ถึงหนองคายแล้วนะครับผมก็จะไปโตโยต้าหนองคายพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่คอนเสิร์ตโตโยต้าหนองคายส่วนนาริตะจะขึ้นเวทีด้วยไหมก็แล้วแต่อารมณ์ของลูกคันลูกไม่อยากขึ้นลูกก็เล่นเล่นทั้งรถถากับอันนาตีแต่ว่าคันลูกอยากลงไปก็ต้องอุ้มขึ้นไปสวัสดี FC หน้าเวทีมืออื่น อำเภอเมืองบึงกาฬ
หนองคาย ไปเฮ็ดหยัง
บ่หยอกอำเภอเมืองหนองคาย พรุ่งนี้เจอกันนะครับโตโยต้าหนองคาย อันทางอันทีมงานโตโยต้าหนองคายมันเครียดแล้วมึงไปยังหนองบึงกาฬมึงไปหาพ้อง พ้องอย่างที่ พ้องไม่เคยบันเลื่อม ไม่เราพูดหยอกเพื่อความจดจำไงเขาฟังอ๋อโอเคโตโยต้าหนองคาย เที่ยง ถึงบ่ายโมงใช่ไหม
แมน
ต้องตื่น9 โมงแล้วนี่
ใช่เราอยู่ที่ไหน
ต้องตื่น ฮะโตโยต้าหนองคายเจอกันจ้า
อืม
เจอกันนะครับพรุ่งนี้โตโยต้าหนองคายนะครับ เที่ยงนะครับมื้อเที่ยง ลูกกับมาน้ำเลยพี่น้อง เทิงมาเลี้ยงลูกเทิงเลี้ยงลูกเองเทิงไปเฮ็ดงาน นอนสองคน นอนสองคนนะครับ ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงก็เลี้ยงได้งานก็ออกได้นะครับผม ลูกก็อยู่ได้นะครับ เอาลูกมาอยู่น้ำออกงานน้ำ มือสองมือสามมือนี่แหละพี่น้องมันหยุดพอดี วันหยุดพอดี เมื่อจิไปโตโยต้าหนองคายก็พอเล่นเที่ยงคอนเสิร์ต1 ชั่วโมงแดนเซอร์มา10 บาท แดนเซอร์มาเยอะมากเลย แดนเซอร์มา10 คน นักร้องสอง เจอกันนะครับโตโยต้าหนองคาย เที่ยงตรงนะครับ